สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมจานเพี้ยนคนหลุดโลก วันนี้จะมาสาธิตวิธีการปลูกต้นพวงคราม ปลูกอย่างไรให้งาม ปลูกอย่างไรให้มีดอกอยู่เสมอ ในคลิปนี้มีคำตอบครับ ต้นพวงครามนั้นเป็นพันธุ์พุ่มไม้เลื้อยอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งถ้าเราปลูกไว้นานๆ ก็จะเลื้อยเป็นทรงพุ่มใหญ่ไปเรื่อยๆ ฉะนั้นจึงมีผู้นิยมปลูกประดับไว้ในรั้วบ้าน และนำไปปลูกคุมทางเดิน เพื่อให้ร่มเงา และเมื่อเวลาออกดอกจะมีสีสันสวยงาม ด้วยสีม่วงคราม เป็นพวงย้อยห้อยระย้า ดูงดงามอย่างสะดุดตา พวงครามนั้นเป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่ง ซึ่งได้รับความนิยมนำมาปลูกกันอย่างแพร่หลาย ส่วนใหญ่จะขยายพันธุ์ด้วยวิธีการตอนกิ่งและปักชำ ในบางรายก็ซื้อหานำมาปลูก โดยราคากิ่งพันธุ์นั้นไม่แพงนัก มีตั้งแต่ราคา ห้าสิบ บาท ไปจนถึง หนึ่งพัน บาท ซึ่งแล้วแต่ขนาดของกิ่งพันธุ์นั้นๆ ก่อนที่จะปลูกต้นพวงครามนั้นจำเป็นต้องศึกษาเรียนรู้เพื่อให้เข้าใจเสียก่อน พวงครามนั้นเป็นต้นไม้ที่เติบโตง่าย นิยมปลูกลงดิน พุ่มจะใหญ่และมีดอกมาก ให้ความสวยมากกว่าการปลูกในกระถาง และพวงครามนั้นก็ไม่ชอบพื้นดินที่แฉะ หรือพื้นดินที่มีน้ำขัง ฉะนั้นในการปลูกแต่ละครั้งให้ยกระดับโดยการพอกดินที่โคนต้นให้สูงขึ้น หรือจะใช้ปูนซีเมนต์ก่ออิฐเพื่อยกระดับป้องกันไม่ให้ดินแฉะหรือมีน้ำขังได้ หากดินแฉะหรือมีน้ำขังเมื่อไรต้นพวงครามก็จะเน่าตายได้ สำหรับดินที่ใช้ปลูกให้ผสมดังต่อไปนี้ ใช้ดินหนึ่งส่วน ปุ๋ยคอกหรือใบไม้หมัก เช่น ใบก้ามปูหนึ่งส่วน ขี้เถ้าแกลบหรือแกลบดิบหนึ่งส่วน ควรใช้ดินที่ปลูกให้ร่วนซุย เมื่อเวลารดน้ำ น้ำจะซึมผ่านราก เพื่อไม่ให้ดินแฉะหรือมีน้ำขังได้ สำหรับท่านที่เพิ่งนำกิ่งพวงครามต้นเล็กๆมาปลูกนั้น การดูแลใส่ปุ๋ยให้ใช้สูตรเสมอไปจนกว่าจะมียอดที่ยาวออกมาพอสมควร แล้วจึงใส่ปุ๋ยสูตรที่เร่งดอกได้ พวงครามเป็นไม้ที่ชอบแสงแดด หากได้รับแสงแดดอยู่ตลอดเวลาก็จะทำให้ออกดอกได้ดีอยู่เสมอ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่รับฟังรับชมคลิปนี้จนจบ หากคิดว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ต่อท่าน ช่วยกดติดตามให้ผมจารย์เพ้นคนหยุดโลกด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way.